สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางของค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ เมื่อคืนนะครับพี่ๆเนาะก็ ลาวสามัคคีเนาะเห็นพี่ๆคอมเมนต์มาลุ้นว่าให้ออกหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับเมื่อคืนไม่มานะครับ มาแค่เด่นรองก็คือก็คือห้าสามนะครับมาแค่ห้าสามนะครับก็ต้องขออภัยนะครับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับ ผมให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกหก ห้า สาม สอง หก หนึ่งไม่มานะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสามนะครับ ห้าหกเราให้อยู่เนาะแต่ว่าเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับ สามัคคี วี ไอ พี ให้เก้ากับสามนะครับผลที่ออกสี่ เจ็ด แปดกับหนึ่ง สี่นะครับรอบนี้ก็เสียดายเนาะเน้นเก้าแปดนะครับเนี่ยออกเจ็ดแปดนะครับ อันนี้หลุดไปส่วน วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ หกไม่มานะครับเน้นเน้นหกสามเนาะแต้มเดียวเข้ามาเจ็ดสามนะครับ ส่วนใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์เน้นๆนะครับ ก็ยังดีมาตัวเจาะหนึ่งรอบนะครับพี่ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆน้องแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดมีเข้านะครับ สามัคคีนะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปด รูดไปที่เลขแปดนะครับ แปดสาม แปดห้า แปดหก สองสาม สองห้า สองแปด สามตัวสองแปดสามนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามตัวนะครับเจ็ดสามสี่ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ได้เลขแปดกับเลขสองนะครับรูดไปที่ เลขแปด แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สามตัวนะครับสองแปดสี่ นะครับผมก็ แนวทางนะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับคืนนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ